คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงแล้วก็มีเสียงดังมากเพราะว่าเพราะว่าต้องรีบตัดต่อนะโอเค เลยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะลงหกโมงเย็นนะเดี๋ยวไม่ทันโอเค แค่นั้นแหละ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเองนะครับวันนี้คำนำวันนี้เนี่ยก็พบกับ ผมในรายการเกมพาเกรียนกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Asenal นะครับที่ต้องพูดเสียงเร็วขนาดนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าใกล้ได้ใกล้ได้เวลาเรียนแล้วครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัดไม่ทันนะครับก็เลยต้องรีบๆตัดนะครับโอเคครับไปเล่นกันเลย let's go โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาอยู่ในเกม Asenal กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวปิดเปิดเสียงไว้แป๊บนึงนะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นแบบเร็วๆกันนะครับแป๊บนึงต้องเล่นเร็วๆละ มา มาน่าจะเจออยู่ไหนนายอยู่ไหนฮะ นายอยู่ไหนนายอยู่ไหนนั่นเนี่ย นายอยู่ไหน นายอยู่ที่นี่ที่ปวด นี่นี่นี่เราเจอเราเจอ เฮ้ย ยังไม่กินดีๆ มากินดีๆซะมาให้ มาโดนช้อนแกงดีๆซะนาย อ๋อมีอันเนี้ยโอเคโอเคต้องรีบละต้องรีบละอืม ไปได้ไปละ อี พี นี้ด่วนนิดนึงด่วนด่วนจริงเลยเฮ้ยเขาแฮกละเฮ้ยอ่ะ โอ้โหเขาอย่างเทพเลย ขึ้นไปได้ไงด้านบนอ่ะเออ เขาอย่างเทพอ่ะนั่นเขาอย่างเทพเกินอุ้ย โอ้ตายกันเราไป ไปไปไป เนื่องจากว่าแบบเวลาด่วนมากก็เลยจะเล่นแบบธรรมดาเสร็จละเพราะว่าเนื่องจากว่าแบบ อันเนี้ยเนาะด่วน อ่ะได้เห็นวิธีการเล่นเอ้ยเอ้ย นี่คิดว่าเอ้ยเอ้ยไม่ใช่สิอยู่ไหนเนี่ยฮะ ฮะอันเนี้ยอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม มา มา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 เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน โอเคก็อุ้ย เฮ้ยเปรตเธอยิงทำไมฮะ ฮะฉันแฮกกันเนี่ยฉันแฮกกันเนี่ยอุ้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 ยเออเออเออนั่นแหละเอ้ยเออเอ้ยเออได้สักที สองสิบสองสามเจ็ดสามเจ็ดอุ้ยสี่แปดเอ้ย สองสี่สิบหกสองห้าสิบแปดเอ้ย อืม let's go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  ว้าวว้าวว้าว let's go ว้าวอุ้ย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  น้ำหกน้ำน้ำหกค่ะน้ำหกโอเค อืม น้ำหนึ่งน้ำหกน้ำหก น้ำหก เก็บไว้เหมือนเดิมละ เออ
Good shot, mate. You've got his head.
มา ในหัวด้วยโอ้โห พอดีฝีมือพี่เนี่ยมันธรรมดาอยู่ละ นี่คือเล่นธรรมดาอยู่ละหยอกเล่นหยอกเล่นนะ ซิ่งซิ่งอุ้ยโดน double shot โดน double shot จ้าโดน double shot จ้า double shot จ้า double shot โอ้ไม่นะไม่นะ เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเคโอเคอีกแปดนาทีได้อยู่ ว้าวว้าวว้าวด่วนด่วนด่วน มันเอาแบบนี้ด่วนสิเวอร์ เอ็ม วี พี เหรอฮะ เอ็ม วี พี เหรอฮะจะ เอ็ม วี พี ไม่ได้นะเฮ้ยมา อ้า มาจะ เอ็ม วี พี ไม่ได้นะเฮ้ย เอ็ม วี พี ไม่ได้นะ มานะเดี๋ยว รายการเดี๋ยวเล็บ นี่อัดสองรายการนะไม่อัดรายการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงบ่ายอัดรายการเดฟพาเพลินเอ้ยไม่ใช่เดฟ เออเออใช่นั่นแหละแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวลง โอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์โว้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ ไม่เอาไม่อยากติดลิขสิทธิ์ ไม่อยากโดนช้อนแกง แต่ แต่อยากได้เงินจะทำยังไงดีนี่ โอเคนะครับถ้างั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะโอเคสามนาทีเอ้ยเอาเอาอีกเอาอีกแบบนึงเอาอีกแบบนึงสิเออเออใช่อีกแบบนึงโอเค มา หนึ่งนึง โอเคไป คำเตือนคลิปนี้ คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับพี่น้องนะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะ แต่วันนี้จะตัดต่อแบบเกาๆหน่อย ตัดแบบเกาๆเลย แต่ว่าไม่ตัดจะดีกว่าไม่อยากเล่นนะเฮ้ยไม่อยากเล่นจริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่จริงว่าเลย สรุปมันจริงหรือไม่จริงกันนะวิ่งวิ่งเฮ้ย
Hey, you got him.
โอ้ยก็จริงเหรอ เล่นนอกเล่นนอกเล่นนอกอุ้ย เล่นนอกอยู่เล่นนอกอยู่ เล่นนอกอยู่อ่ะที่เป็นทีมฟุตบอลอยู่อ่ะไหนทีมไหนจะชนะเนี่ยเล่นนอกหรือว่า นอกหรือว่าลิเวอร์พูล อยู่ดีก็โยงกับยูโรเฉยยูโรสองพันยี่สิบไอ้แล้วครับ เอาถึงขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนเออ แต่คนดูคิดว่าเราว่าได้เลยเออพวกเรานั้นเป็น เรานั้นโดนช้อนแกงโจกเหมือนกันแต่แต่ วุ้ยวุ้ยวุ้ยเร็ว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  เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นคนด้านบนอะมา เบเจอร์เบเจอร์เอโรซอฟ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 ซอฟซอฟซอฟโว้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 เอ้ยเอ้ยขึ้นมาตึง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 โอ้เอ้า ต่อยเฟกต่อยเฟกวิ่ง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 มามาวิ่ง ต่อยซะ ปึ้งอุ้ย มามามาเป็นเฟกอะไรฮะมันมันแน่นอนมันแน่นอนโอ้โห โอเคก็ผมขอคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับคือว่าเนื่องจากว่าแบบอุ้ยยิงเหรอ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 เอาไปเลยสักดอกสักดอกสิเออโอเคงั้นผมขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้จะได้เวลาเรียนคาบต่อไปแล้วโอเคไปก่อนนะบ๊ายบาย